สวัสดีครับพี่น้องชาว ชมรมคน เล่นเครื่องเสียงนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางร้านสมจันซาวด์เปิดให้บริการตามปกตินะครับ รับซื้อรับแลกรับเทิร์นสินค้าของเก่าเอาของใหม่มาใช้งานนะครับ อ่ะท่านไหนจะขายจะซื้อเครื่องเสียงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับ วันนี้เปิดร้านให้บริการตามปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกลำโพงเครื่องเสียง power amp นะครับ มีสินค้า เข้ามาพอให้ชมกันนะครับ เปิดร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องวันนี้ครับฮอนนะครับนี่ฮอน สองพันเก้าร้อย บาท มือสองนะครับ ปาก สิบแปด นิ้ว อ่าเป็นมีเนียมนะครับ สี่คูณสี่ พร้อมดังนะครับ อันนี้ของใหม่มือหนึ่ง หกพันเก้าร้อย บาท นะครับ มีสองอ่ามี สี่คูณสี่ แล้วก็ สี่คูณหนึ่ง นะครับ ข้างบนก็เป็น พี เอส สิบห้า นิ้ว พี เอส สิบสอง นิ้ว นะครับผม แล้วมีเสียงแหลมนะครับอันละสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แหลมคาเนะนะครับพร้อมดังอันนี้เป็นไฟซอสหรือเปล่านะครับ เป็นปากเสียงแหลมขนาด แปดคูณแปด นะครับ เป็นปากไม้หล่อเรซินเนาะนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แปดคูณแปด เสียบเสียบเสียเสียเลยนะครับ ได้ซีไปด้วยนะครับ สามร้อยแปดสิบ บาทไม่รวมส่ง นะครับ แล้วก็ก็จะเป็น Vortex อ่า Bosstec นะครับ ขออภัยเป็น Bosstec สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับ หม้อแปลง อ่าเป็น power amp transistor bipolar นะครับ หรือว่า อ่า ตัวนี้ก็ สิบแปด ข้างละ สาม ได้ แน่นๆ จุกๆ จุบๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบแปด หรือ ยี่สิบเอ็ด ข้างละสามนี่ก็สบายนะครับ ข้างละสาม ข้างละสี่เนี่ยแน่นเลย นะครับ เป็นหม้อแปลงคู่ นะครับ อ่า เอ็น พี อี ซี สองพันสอง เหลืออยู่ สอง เครื่องนะครับผม สวยงามทุกเครื่องนะครับ สภาพมวยๆทุกเครื่องเลย นะครับ เบื้องข้างหลังหมดครับพี่น้องสติกเกอร์ก็ว่าขาดเพราะว่าไม่ใช่ว่าทำสีใหม่นะครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับ เอฟ บี เก้า ดี สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสี่ นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างปรับปรุงร้านนะครับ อันนี้ คือยังเสียจอโปรเจคเตอร์เลยเหรอครับ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้ทำเป็นชั้นวางดอกลำโพงนะครับ ที่พาหลายๆท่านเข้าไปดูเมื่อกี้แหละ นะครับ แล้วก็จะแขวนดอกลำโพงนะครับ เพื่อจะได้เห็นทุกดอกทุกส่วนนะครับของดอกลำโพง นะครับ อันนี้ก็ตู้ลำโพงมือสอง นะครับ บี วี สิบแปด นิ้วของช่างน็อตซาวสารคามนะครับ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สภาพสวยนะครับ ส่วนที่เป็นฝาหลัง นะครับ ขอบเหล็กเต็มใบนะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ แต่แกงฉีกมีหูจับด้านข้างใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ช่างน็อตสารคาม โลโก้เขียวอยู่ด้านหลังนะครับ เป็น บี วี อันนี้เทอร์โบใบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เสียงกลางใบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับเป็นมือสองเนาะนะครับตั้งได้แขวนได้เหมือนกันนะครับมีเพจหลังมีสเปคคอนให้พร้อม นะครับส่วนตู้ลำโพงค่ายอาจารย์อีทก็มีนะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับมาเป็นของใหม่มือหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ อ่ะพูดถึงประเด็นเรื่องนี้นะครับดอกแปดนิ้วนี่มีคนถามมาเยอะนะครับ อ่า มันอย่างนี้นะครับ คู่นี้นี่ อาจารย์ท่านหนึ่งโทรมานะครับว่าจะรับแหละนะครับก็เลยว่าขอจองไว้ก่อนเดี๋ยวจะโอนตังไม่เกินบ่ายสามเมื่อวานนะครับวันที่ยี่สิบนะครับก็เลยเห็นเงียบก็เลยอ่ะปรากฏว่า เงียบหายไปเลยนะครับเห็นติดต่อมานะครับก็สรุปได้ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ขายนะครับดอกเสียงกลางแปดนิ้วนี่นะครับพร้อมดอกนะครับเอาจัดไปพร้อมดอกของ M M Outlet นะครับ <coughs> ตะแกรงปั๊มสีระเบิดนะครับไม้อัดสิบห้ามิลนะครับ สิบห้าหรือยี่สิบ โอ้ไม้หนานะครับไม้หนา น่าจะสิบห้าแหละเนาะ แปดนิ้วพร้อมดอกนะครับดอกอ่าเป็น ดอกไอ เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ อ่า อ่าที่มีเสียงแหลมด้วยจำจำชื่อไม่ได้นะครับอ่ามันมีแหลมในตัวนะครับเป็นดอกแปดนิ้วมีแหลมในตัวนะครับเป็นเสียงกลางเสียงดีนะครับเสียงใสดอกเฉพาะดอกมือหนึ่งก็ดอกละพันสามแล้วครับ อันนี้จัดไปนะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ย ไม่รวมส่งนะครับ คุ้มนะครับนี่ใครได้ไปคุ้มแน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับพร้อมดังนะครับตู้ละสองดอกไม้อัดแท้ด้วยนะครับ จะได้ไออันนี้ด้วยตัวยึดตัวแขวนนะครับอ้าวประมาณนี้นะครับผมอยากได้ตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้เบอร์โทรก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับแล้วก็ถ้าไหนจะขายจะซื้อเครื่องเสียง นะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรก็หน้าจอแหละนะครับจะขายก็ add ไลน์ add เบอร์โทรมานะครับตู้เสียงกลางพรีโป หนึ่งหนึ่งสองนะครับก็ยังอยู่นะครับใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทตู้เปล่านะครับตามสภาพตามรูปภาพนี้เลยนะครับใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทซื้อสี่ใบแถมชุดแขวนฟรีสี่ อ่าหนึ่งชุดนะครับตั้งได้แขวนได้เหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้แหละ นะครับ สนจิตสนใจตัวไหนโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ร้านก็อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเบอร์โทรก็หน้าจอนะครับอ่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ